อยู่เลย
อ้าว มีเมนูเอสเปรสโซ่เย็นไหมครับสักแก้วสักแก้วครับ
มีครับ ครับผม
จัดมาเลยครับ ขอ
ทานที่ร้านนะครับ
ทานที่นี่เหรอครับ ขอถ่ายตอนชงด้วยนะครับ หวงสูตรไหมครับ
เสียงดังมากครับ เครื่องเก่ามาก ไม่หวงไม่หวงสูตรครับ
สูตรไม่หวงนะ
ที่ร้านจะใช้ กาแฟ 16 กรัม เป็นกาแฟ อาราบิก้า 100% นะครับ ใช้คั่วกลางค่อนเข้ม1ส่วนแล้วก็ใช้คั่วเข้ม2ส่วน ผสมกัน
แล้วยังไงต่อครับ
ก็1แก้วก็เบสกาแฟจะอยู่ที่16กรัม
อ่าฮะ16
ถามว่าทำไมต้องชั่งทุกครั้งนะครับเพราะว่าผมไม่เป๊ะขนาดนั้นนะครับ
<laughs>
<laughs> จริงๆเพื่อให้รสชาติมันคงตัวครับคงที่
อ่า
เลยต้องชั่งทุกครั้งนะครับ
เป็นมาตรฐานของทางร้านใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ต้องรักษามาตรฐานเอาไว้ คือกินรสชาตินี้ต้องคิดถึง Home Sweet Home ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ถ้าเราใช้ตาชั่งมันจะไม่เป๊ะถ้าตราชั่งเนี่ยมันจะเป๊ะ
อ่า ต้องใช้ตราชั่งนะ
ใช่ตราชั่งนะไม่ใช่ตาชั่งนะตาชั่งนี่ไม่ค่อยเป๊ะนะ แล้วก็จะกด
ป้ายหน้าร้านก็จะเรียบง่ายเรียบง่ายนะครับ
ก็จะกด double shot ก็คือจะเป็นได้น้ำกาแฟมา 90
90 ml
ใช่ครับ
โดยประมาณนะ
ใช่ครับประมาณ 90 ml
อันนี้โดยประมาณแต่ก็ใช้ถ้วยตวงอยู่เนาะ
ใช่ครับมี
ก็คลาดเคลื่อนน้อยมากนะ
เราจะเซต ที่หัวชงไว้แล้วครับว่าปริมาณน้ำที่ออกเท่าไหร่ เอสเปรสโซ่ก็นี่เลยข้นหวาน 30 ml ข้นจืด 30 ml ชง
โดยใช้แก้ว
ง่ายๆใช่ใช้แก้วตวง
ตวง ข้นหวาน 30 ml แล้วก็ ข้นจืดเหรอ
ข้นจืดครับ ใช้คาร์เนชั่นนะครับ
ครับ
ลองชงหลายยี่ห้อแล้ว สรุปอันนี้กลมกล่อมสุด
แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับ นี่เป็นแก้วที่สามารถกลับมานำมาใช้ใหม่ได้นะครับ เข้าไมโครเวฟได้ ขายเป็นขยะรีไซเคิลได้ ปิดฝานี่จะให้ทางหลอดดูดอยู่ตรงข้ามกับโลโก้ร้านตลอดนะครับ เพราะว่าเวลาลูกค้ากินถ่ายรูปจะได้เห็นโลโก้ร้าน
<laughs> เป็นเคล็ดลับของทางร้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เป็นโฆษณาแฝง
แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย
เอสเปรสโซ่เย็นครับ
โอเคครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ